รู้หรือไม่ฮะว่าที่ไทยตอนนี้มีกฎหมายการการุณยฆาตด้วยนะฮะหรือการเสียชีวิตด้วยตนเองครับผ่านมือแพทย์ที่ได้รับการรับรองครับตามพระราชบัญญัติครับสุขภาพแห่งชาติครับมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาตราที่ สิบสอง ครับได้ระบุไว้ว่าบุคคลครับที่มีสิทธิทำหนังสือแสดงเจตจำนงครับไม่ประสงค์รับบริการสาธารณสุขครับที่เป็นไปเพียงเพื่อยืดเวลาการตุยในเวลาสุดท้ายของชีวิตตนหรือเพื่อยุติความทรมานจากการเจ็บป่วยได้นั่นเองครับส่วนทางนะครับตะวันตกเองครับก็ได้มีที่นะครับสำหรับเฉพาะการการุณยฆาตด้วยครับผ่านสถานพยาบาลครับผู้ป่วยระยะสุดท้ายครับที่ไม่ต้องนะครับการอยากที่จะยื้อชีวิตการรักษาออกไปนั่นเองครับโดยการการุณยฆาตครับถูกแบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันครับคือแบบเชิงรับและก็แบบเชิงรุกครับของไทยเองครับจะเป็นแบบเชิงรับครับซึ่งหมายถึงว่าการยุติการรักษาจากอาการป่วยด้วยตัวเองครับแบบเฉยๆง่ายๆเลยนะครับแต่สำหรับส่วนเชิงรุกนั้นครับคือการตั้งใจที่จะปลิดชีพตัวเองหรอครับด้วยแพทย์ครับผู้เชี่ยวชาญเพื่อยุติความทรมานของร่างกายฮะผ่านการเห็นชอบครับจากผู้ที่เกี่ยวข้องเองครับและก็ถูกกฎหมายอีกด้วยนั่นเองครับซึ่งนะครับตอนนี้ก็มีประเทศนะครับที่รองรับแล้วครับกับการการุณยฆาตแบบเชิงรุกนะฮะได้แก่ฮะสวิตเซอร์แลนด์ฮะเนเธอร์แลนด์ลักเซมเบิร์กครับออสเตรเลียครับเบลเยียมแคนาดาฮะโคลัมเบียเอกวาดอร์อเมริกาครับในห้ารัฐครับเยอรมนีและก็ทางญี่ปุ่นครับซึ่งก็ยังคงเป็นข้อถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบันว่าควรมีการการุณยฆาตเกิดขึ้นจริงๆแล้วหรือเปล่าฮะซึ่งก็นำไปสู่ครับซีรีส์ของไทยอีกหนึ่งเรื่องครับที่ตอนนี้อยากจะบอกว่าน่าจับตามองมากๆครับในโปรเจกต์วันดีฮะผ่านการดัดแปลงนิยายครับของนักเขียนชื่อดังครับอย่างคุณหมอนะครับหมอแซมแพทย์หญิงอิสรีสิริวัลกุลนะอ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ <laughs> ที่เราครับจะได้เห็นความย้อนแย้งครับของสองตัวละครครับอย่างคุณหมอครับที่ไม่อยากให้ผู้ป่วยเนี่ยต้องทรมานอีกต่อไปจากอาการที่ร้ายแรงค่ะกับตำรวจครับที่เต็มไปด้วยศีลธรรมที่อยู่ในจิตใจครับที่ไม่อยากเห็นใครต้องตุยด้วยวิธีที่ผิดธรรมชาติแบบนี้ฮะสรุปแล้วครับบทลงเอยเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรครับเอ๊ะมันมีวายด้วยนะฟินแน่นอนครับต้องไปตามต่อแล้วครับกับเรื่องนี้เลยฮะการุณยฆาตครับสนุกจริงๆนะบอกเลย